เรื่องต่อไปไปดูความคืบหน้าคดีเผานั่งยางกันบ้างค่ะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานียอมรับ ผลการเทียบเคียง DNA ในคดีถูกเผานั่งยางต้องใช้เวลาพิสูจน์ ต้องใช้การวิเคราะห์และเทียบเคียงกับคนในครอบครัว และในวันนี้ ดี เอส ไอ จะลงพื้นที่นำ DNA ของบุตรผู้สูญหาย ส่งไปเปรียบเทียบกับ DNA ที่ตำรวจตรวจได้ค่ะ พลตำรวจตรีพีรพงษ์วงศ์สมานผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่าคดีเผานั่งยางจำนวนหลายศพตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจเทียบเคียง DNA ผู้เสียหายกับญาติและผู้เกี่ยวข้อง ซึ่งต้องใช้เวลา เพราะหากจะให้ได้ผลและรู้ว่าผู้เสียชีวิตใช่ญาติหรือไม่ ต้องเป็นคนในครอบครัวเท่านั้น สำหรับกลุ่มผู้ต้องหาในคดีนี้เป็นกลุ่มเดิม ต้องรอหลักฐานทั้งหมด จึงจะขออนุมัติออกหมายจับ สำหรับตำรวจสามนายที่ถูกย้ายก่อนหน้านี้ไม่เกี่ยวข้องกับคดีเผานั่งยาง ในวันนี้พันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้มอบให้นายปิยศิริวัฒนวรางกูลผู้อำนวยการส่วนคดีอาญาพิเศษสองและเจ้าหน้าที่สำนักคดีอาญาพิเศษหนึ่งลงพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่ากุดจับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงคดีพิเศษสองคดีกรณีการหายตัวไปของนายกมลเหล่าประเสริฐโสภาพันธ์ลงไปช่วยเรื่องความยุติธรรมตามที่ญาติผู้สูญหายได้ร้องขอ และติดตามเรื่องที่สื่อมวลชนได้เสนอข้อเท็จจริงว่ามีหลักฐานการเผาศพนั่งยางหลายจุดในพื้นที่ดังกล่าว ชุดทำงานได้ประสานพิสูจน์หลักฐานจังหวัดอุดรธานีและตำรวจในพื้นที่โดยจะนำ DNA ของบุตรผู้สูญหายส่งเปรียบเทียบกับ DNA ที่ทางตำรวจตรวจเก็บได้